หนึ่งกลุ่มลูกค้าที่มีโอกาสตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ง่ายที่สุดนะคะ นั่นก็คือกลุ่มของลูกค้าติดแบ็คลิสต์นั่นเองค่ะ กลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่มที่มิจฉาชีพเนี่ยมันต้องการมากๆ เพราะกลุ่มลูกค้าติดแบ็คลิสต์อะค่ะ สังเกตไหมคะเวลาไม่ว่าสื่อไหนโฆษณาไหนเนี่ยเวลาลงแบ็คลิสต์ออกได้ จะไปคอมเมนต์สนใจสนใจสนใจ และกลุ่มนี้ค่ะ ใครก็ตามที่สามารถช่วยเขาได้เนี่ยเขาจะเชื่อว่าสามารถที่จะออกรถได้นะคะ ก็จะไปคอมเมนต์ไว้ ทีนี้มันก็จะมีพวกมิจฉาชีพพวกนี้ค่ะ ที่อาศัยความต้องการของลูกค้าหากินบนความเดือดร้อนของคนอื่น เข้าไปสอบถามนะคะ หรือ add เฟซไปหรือว่าทักไปทางข้อความว่าติดแบ็คลิสต์มาใช่ไหมครับ ผมยินดีช่วยได้นะ สามารถออกได้ไม่ต้องดาวน์เยอะด้วย ใช้เงินดาวน์น้อยด้วย ผมสามารถทำได้ ผมเป็นเซลล์อยู่ที่นั่นที่นี่หรือแอบอ้างอะไรก็แล้วแต่ พี่หน่อยจะออกมาเตือนนะคะ กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้มากๆว่าเราติดแบ็คลิสต์แล้วนะคะ ให้ศึกษาคนขายดีๆก่อนว่าไอคนที่มันทักเรามาเนี่ยมันใช่เซลล์จริง ๆ หรือเปล่า มันมีตัวตนไหม มันอยู่ที่ไหนสำคัญมากๆ และการที่โดนหลอกเยอะที่สุดก็คือการโอนมัดจำนั่นเองค่ะ มันใช้ทุกกระบวนท่าเลยนะคะ หลอกให้ลูกค้าเนี่ยโอนมัดจำเข้าไป 500 มันก็เอา1,000มันก็เอา แล้วคนที่ติดแบ็คลิสต์เนี่ยอยากได้รถใช่ไหมคะ ก็เชื่อมันค่ะ ให้โอน 500 มันก็โอน ให้โอน1,000ลูกค้าก็โอน สุดท้ายมันบล็อกทุกอย่างหนีหมดเลย ติดตามไม่ได้ วิธีการนี้นะคะบอกเลยค่ะ การที่คุณจะโอนเงินนะคะให้กับ คนขายรถนะคะ สิ่งแรกเลยถ้าเป็นเซลล์นะคะ คุณก็ไม่ควรโอนให้เซลล์ การที่คุณโอนเงินให้เซลล์เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีเต็นท์ไหนนะคะ ที่มีนโยบายโอนเงินให้เซลล์ ถ้าคุณโอนให้เซลล์เมื่อไหร่มั่นใจได้เลยค่ะว่า 1คุณกำลังโดนหลอกแน่นอนนะคะ การโอนเงินโอนเข้าเต็นท์เท่านั้น โอนเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้น หรือโอนเข้าบัญชีเจ้าของเต็นท์เท่านั้น ทีนี้จะทราบได้ยังไง ทุกเต็นท์จะลงเบอร์เจ้าของอยู่แล้วค่ะ สามารถสอบถามก่อนที่จะโอนได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของบัญชีที่คุณไม่สามารถตรวจสอบได้ มั่นใจเลยว่านั่นคือมิจฉาชีพ อย่าหลงกลโอนเงินให้มันเด็ดขาดนะคะ ถึงบอกค่ะแม้กระทั่งเป็นเซลล์ที่อยู่ที่เต็นท์ถ้ามันส่งเลขบัญชีคุณให้นะคะ ไม่ใช่เลขบัญชีเจ้าของ คุณมั่นใจเลยว่ามันกำลังจะเป็นมิจฉาชีพ มันกำลังจะหลอกเอาเงินคุณแน่นอน แล้วมันก็กำลังจะหลอกเอาเงินเต็นท์ด้วย อันนี้น่ากลัวมากๆ คนแบบนี้น่ากลัวมากๆนะคะ พี่หน่อยเตือนด้วยความหวังดี เมื่อคุณติดแบ็คลิสต์แล้วเช็คคนขายดีๆ ก่อนที่จะตัดสินใจโอนมัดจำไปนะคะ หรือถ้าไม่มั่นใจอย่าเพิ่งรีบโอนค่ะกำเงินมาไปที่เต็นท์นะคะ แล้วไปพูดคุยกับที่เต็นท์ทำได้เต็นท์ช่วยทำไม่ได้ เต็นท์ก็จะได้แจ้งคุณตรงๆว่ามันทำไม่ได้ แบบนี้ค่ะ เงินคุณจะไม่สูญหาย เพราะฉะนั้นวันนี้พี่หน่อยออกมาเตือนด้วยความหวังดีนะคะ